สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันเรื่องใกล้ตัว เรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ นั่นคือเรื่องของไฟครับ ไม่ใช่ไฟที่ไหม้บ้าน หรือไฟป่านะครับ แต่มันคือไฟในใจ คุณเคยเป็นไหมครับ ขับรถอยู่ดีๆ พอมีคนปาดหน้า หัวใจมันเต้นแรงขึ้นมาทันที มือไม้สั่น หน้าเริ่มร้อน หรือบางทีแค่นั่งอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดีย เจอข้อความที่ไม่ถูกใจแค่นิดเดียว ความหงุดหงิดมันพุ่งปรี๊ดขึ้นมา จนแทบอยากจะพิมพ์ตอบโต้กลับไปเดี๋ยวนั้น อาการเหล่านี้แหละครับที่เราเรียกว่า ความใจร้อน หรือหัวร้อน คำถามสำคัญใน EP นี้คือทำไมเรื่องแค่นี้ถึงทำร้ายใจเราได้มากขนาดนั้น และเราจะดับไฟกองนี้ให้มอดลงอย่างถาวรได้อย่างไร เรามักจะเชื่อเสมอครับว่า สาเหตุที่ทำให้เราโกรธ คือสิ่งภายนอก เราโกรธ เพราะรถมันติด เราโกรธ เพราะเขาพูดจาไม่ดี เราโกรธ เพราะลูกน้องทำงานไม่ได้ดั่งใจ ดูเหมือนว่า โลกจะเป็นจำเลยในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ แต่ใน EP นี้เราได้ค้นพบความจริงอีกด้านหนึ่งครับ ความจริงที่บอกว่า โลกภายนอกเป็นเพียงแค่ตัวจุดชนวนเท่านั้น แต่เชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟมันลุกโชนจริง ๆ มันซ่อนอยู่ในใจของเราเอง สิ่งนั้นเรียกว่า ความคาดหวังครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เวลาเราขับรถ เรามีความคาดหวังลึกๆว่า ถนนต้องโล่ง คนอื่นต้องขับรถดี เวลาเราคุยงาน เราคาดหวังว่า เขาต้องเข้าใจเรา เขาต้องเห็นด้วยกับเรา เราสร้างภาพในหัวไว้ว่า โลกควรจะเป็นแบบไหน แต่เมื่อความจริงที่เกิดขึ้นมันไม่ตรงกับภาพในหัว มันเกิดช่องว่างขึ้นมาครับ และเจ้าช่องว่างตรงนี้แหละครับ คือจุดกำเนิดของความทุกข์และความโกรธ ยิ่งเราคาดหวังให้โลกหมุนตามใจเรามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บปวดเมื่อมันไม่เป็นอย่างนั้นมากเท่านั้น แล้วเราจะทำอย่างไรดีครับ ต้องเลิกคาดหวังเลยหรือเปล่า คำตอบคือ เราแค่ต้องเปลี่ยนท่าทีของใจครับ วิธีดับไฟที่ได้ผลที่สุด ไม่ใช่การกดความโกรธเอาไว้ หรือพยายามฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในกำลังเดือด แต่คือการฝึกยอมรับความจริงตรงหน้าครับ คำว่ายอมรับไม่ได้แปลว่ายอมแพ้นะครับ แต่มันคือมีสติรู้เท่าทันว่า อ๋อ ตอนนี้รถมันติดอยู่นะ นี่คือความจริงของเขา อ๋อ ตอนนี้เขากำลังอารมณ์เสียใส่เรานะ นี่คือความจริงของเขา เมื่อเราหยุดขัดขืนความจริง ใจเราจะหยุดดิ้นรนครับ เหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำ ถ้าเรายิ่งตะเกียบตะกาย เรายิ่งเหนื่อยและจมเร็วขึ้น แต่พอเราปล่อยตัวตามสบาย ตัวเรากลับลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ความโกรธก็เหมือนกันครับ พอเรายอมรับปุ๊บ ไฟที่เคยลุกโชน มันจะขาดเชื้อเพลิง และค่อยๆ มอดลงไปเอง ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมอยากชวนทุกคนมาลองทำแบบฝึกหัดสั้นๆ ไปพร้อมกันครับ ครั้งหน้าที่คุณรู้สึกว่า ไฟในใจกำลังเริ่มก่อตัว ให้ลองใช้สูตร 3 ขั้นตอนนี้ดูนะครับ ขั้นที่ 1 หยุดก่อนตอบโต้ วินาทีที่ความโกรธพุ่งขึ้นมา ให้บอกตัวเองว่า หยุด อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพิมพ์ อย่าเพิ่งกระทำอะไรลงไป ขอเวลาให้ใจตัวเองสัก 3 วินาที ขั้นที่ 2 กลับมารู้ลมหายใจ ดึงความสนใจจากเรื่องข้างนอก กลับมาที่จมูกของเราครับ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมเย็นๆที่ผ่านปลายจมูก หายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงลมร้อนๆที่ระบายออกมา เว้นจังหวะหายใจ 2-3 วินาทีครับ ขั้นที่ 3 ใช้คำบริกรรมช่วยประคอง ถ้าใจมันยังฟุ้งซ่าน ให้หาคำสั้นๆ มาท่องในใจครับ เช่น หายใจเข้า นึกว่าพุทธ หายใจออก นึกว่าโธ หรือจะใช้วิธีนับเลขก็ได้ครับ นับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 10 อย่างช้าๆ เพียงแค่ชั่วขณะจิตเดียวที่เราดึงใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ คุณจะพบว่า เรื่องดราม่าเมื่อกี้ มันกลายเป็นเรื่องไกลตัว และใจของคุณจะกลับมาตั้งมั่น สงบ และเย็นลงอย่างน่าอัศจรรย์ครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากฝากความจริงข้อหนึ่งไว้ ใจสงบ โลกก็ทำอะไรเราไม่ได้ เมื่อเราฝึกดับไฟในใจได้บ่อยเข้า ความสงบเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง มันจะค่อยๆสะสมตัวครับ กลายเป็นความเข้มแข็ง กลายเป็นปัญญา และกลายเป็นแสงสว่างจากภายใน แสงสว่างนี้แหละครับ ในทางธรรมเราเรียกว่าบุญ บุญที่จะคอยชำระล้างใจให้สะอาด ทำให้ชีวิตของคุณค่อยๆ สว่างไสว รุ่งเรือง และเป็นสุขขึ้นในทุกๆวัน จำไว้นะครับ ใจร้อน เพราะเรากำลังขัดขืนความจริง แต่ใจเราจะเย็นลงได้ ทันทีที่เรายอมรับมัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจของคุณเบา สบาย และมีความสุขครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ